นิตยสารมายาชาแนลร่วมกับบริษัท SRK Multimedia จำกัดมหาชน และสถานีข่าวบันเทิงมายา จัดงานประกาศรางวัลเกียรติยศแห่งปี MAYA ENTERTAIN Awards ในวันที่ 22 เดือน 2 ปี 2022 ณ CDC Crystal Design Center รางวัลอันทรงเกียรติเพื่อคนบันเทิง ร่วมส่งผลโหวตได้ตั้งแต่วันที่ 1 พฤศจิกายน 2564 ถึง 14 กุมภาพันธ์ 2565 วิธีการร่วมโหวตช่องทางที่ 1 พิมพ์รหัสโหวตแล้วส่ง SMS มาที่เบอร์ 4555666 1 โหวต 1 คะแนน ครั้งละ 6 บาท 4555665 1 โหวต 5 คะแนน ครั้งละ 25 บาท ช่องทางที่ 2 ตัดคูปองนิตยสารมายาชาแนล Big Vote 10 คะแนน และส่งมาที่กองบรรณาธิการมายาชาแนลระยะเวลาโหวตได้ตั้งแต่วันที่ 1 พฤศจิกายน 2564 ถึง 14 กุมภาพันธ์ 2565 สุดพิเศษ 100 ท่านแรกที่มาร่วมโหวตมากที่สุดได้สิทธิ์เข้าร่วมงาน และรับของที่ระลึกจาก Maya Entertain Awards รหัส MG รางวัลหนุ่มเจ้าเสน่ห์แห่งปี มีผู้เข้าชิงดังต่อไปนี้ MG1 นิว-ฐิติภูมิ เตชะอภัยคุณ MG2 วิน-เมธวิน โอภาสเอี่ยมขจร MG3 กลัฟ-คณาวุฒิ ไตรพิพัฒน์พงษ์ MG4 โป๊ป-ธนวรรธน์ วรรธนะภูติ MG5 ไบรท์-วชิรวิชญ์ ชีวอารี MG6 มิว-ศุภศิษฏ์ จงชีวีวัฒน์ MG7 ต่อ-ธนภพ ลีรัตนขจร MG8 เจมส์-จิรายุ ตั้งศรีสุข MG9 เข้ม-หัสวีร์ ภัคพงษ์ไพศาล MG10 ภณ-ณวัสน์ ภู่พันธัชสีห์ ติดตามความเคลื่อนไหวได้ที่นิตยสารมายาชาแนลทุกแผงหนังสือใน 7-Eleven สถานีโทรทัศน์ช่องมายา PSI 52 และช่องทางโซเชียลมีเดีย Facebook Instagram YouTube Maya Channel และ Maya Hot News Twitter Maya Online 2002